ครับตอนนี้กำลังอยู่ในสถานีรถไฟใต้ดิน
2-3 ปีนะ
ขึ้นจากเยาวราชนะ ก็จะไปยังสถานีสนามชัยสถานีมังกร ทางซ้ายมือก็คนเตรียมขึ้น รถไฟนะครับ เย็นประจำตำแหน่งอยู่
ทิ้งให้มันนะใช่ไง
ทางมันง่ายทางเอาขา เกี่ยวมันจะมาแล้ว เขาบอกไปพี่โปไปใช้ขานี่ ขาดึง
กำลังจะไป สถานีน้ำชัยท่าพระบางหว่านะ
สามยอดใกล้กว่าตอนนี้อยู่ไหนนะ สามยอด เขาปิด เดี๋ยวให้มันย้อนมา สามยอด
สถานีต่อไปสถานีสามยอด ประตูรถจะเปิดทางด้านขวา Next station สามยอด Train doors open on the right.
เปิดด้านเราเลย
มันสถานีมันถี่ไปหน่อยเนาะ
กำลังดี มัน
สถานีสนามชัย
ลืมซื้อบะหมี่
สนามโปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ สนามชัย Station
เพิ่งจะถึงไหวเลยเองนะ
ไม่ถึงไปเลย เนี่ยเดินวันนั้นเดินไปวัดโพเดิน ไปดูยักษ์วัดโพเดี๋ยวนี้ยักษ์วัดโพไม่เหลือตัวแค่เนี้ย
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้ ตัวใหญ่ๆไม่มีหรอ หรือยักษ์วัดโพมีตัวใหญ่ไหม
มีสิตัวเท่าตัวใหญ่พอ
ไม่มี
ประตูรถจะเปิดทางด้านขวา
ยักษ์วิ่งหนีไปไหน
ๆเมื่อก่อนมันมีตัวใหญ่ใหญ่กว่าคนหน่อยๆนะ
Next station อิสรภาพ Train doors open on the right.
เออก็ยังบอกว่ายักษ์วัดโพกับยักษ์วัดแจ้ง มาตีกันบอกลูกกันอ่ะ
ครับ ระหว่างสถานีนี้กำลังอยู่ใต้แม่น้ำเจ้าพระยานะครับ เพื่อระหว่างสถานีสนามชัยไปสถานีมังกร
สถานีอิสรภาพ
สถานีอิสรภาพแล้ว
อิสรภาพ โปรด
ไอ้ตังก็โทรศัพท์เว้ยเมื่อกี้ทางปลายสายก็บอกว่าทำไมมันเสียงบุ้มบุ้มบุ้มไอ้ตังก็บอกว่ามันจม ลงน้ำ
ทีนี้ก็ลงที่สถานี อิสรภาพนะครับ ลอดใต้แม่น้ำเจ้าพระยามาแล้ว ระหว่างสถานีมังกรมาสถานีอิสรภาพ ก็ต้องขึ้นไป5 ชั้นนะครับขึ้นไปตอนนี้เราอยู่ ลึกอยู่ ขึ้นบันไดเลื่อนขึ้นไป5 ชั้น ครับลงต่อไปขึ้นไปเรื่อยๆฮะ
ธนาคารออมสิน
มันอยู่คนละฝั่งถนนเท่านั้นแหละ
เดี๋ยวถามคูรี่เอา
แล้วไอ้ไข่มันหัว
มึงอยากเก็บเหรียญไปที่ลึกไหม พูดเสร็จปุ๊บมึงเดินออกไปเลยนะ สวยเลย
ก็ใส่เหรียญไว้ก่อนใส่เหรียญไว้ก่อน ประตูปิด
ไหนไหนเหรียญมึงไหน
ใครทางออก
ขึ้นชั้นต่อไป ชั้นต่อไปเรื่อยๆ ขึ้นชั้นต่อไป ขึ้นชั้นต่อไป ครับสุดท้ายแล้วนะครับ ออกมาแล้วนะครับ ตรงนู้นก็มีสถานีครับ ถนนเส้นนี้คือถนนอิสรภาพนะครับ อยู่หน้าวัดใหม่พระพิเรน เขตบางกอกใหญ่นะครับ ก็ขอยุติตอนนี้ไว้เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ